ถึงมันขึ้นมาเราก็ต้องได้ยินเสียงรถเพราะว่า ทางขึ้นบ้านเรามันลำบากกว่าจะขึ้นมาได้มันก็ต้องมีเสียงรถบ้าง
ไม่ขนาดเราจะขึ้นลำบากเลยเฮียขนาดเราเป็นเจ้าของบ้านแล้วเนี่ย
เออใช่เนี่ยอาจจะเลี้ยวเข้าบ้านยังยาก ที่ต้นไม้ต้นใหญ่
ชนทุกอย่างที่ขวางหน้ากูเนี่ย
เออ
อืม
เอ้ยมอไซค์นี่สัญญามันใส่ล็อกไว้เหรอไม่ได้เลยโอ้
นี่เอาไป หนึ่งอันเอาไปนี่
โอเคกูจะฝังไว้ตรง
อ้าวกูเจอละเจอละ
ข้างๆรั้ว ตามออกมาแล้วกัน
เป็นกระเป๋าสีดำใช่ไหม
ใช่
โอ้ยเฮียเพียบเลย
กูหาเงาเงา
เฮ้ยน่าเป่าหัวนะ ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเป่าหัวทีดีไหม
เอาเลย
กระเป๋าสีดำไป
นี่ตรงนี้ดีกว่า
ไหนไปตรงไหนเนี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ยตรงนู้นเหรอ
กูอยู่ประตูเล็กอยู่ กูต้องอาร์มก่อนอาร์มแท็บก่อนแล้วก็ค่อยขุดดินใช่ปะ
เออ
เอ้ยอย่าไปเข้าใกล้
เอามึงวางแล้วเหรออ่ะมึงวางแล้วเหรอไอ้เหี้ย
เออแล้วก็วางกับดักเลยนะ
แล้วมึงถอยตรงนี้ดิมึงจุดนี้จุดนี้จุดที่ระหว่างหินสองก้อนเนี่ย
อ่ะฮะมึงย้ายเองย้ายเอง
มานิดนึง
กูถอยก่อนกูกลัว
นี่ไงเปรมที่กูบอกอะว่า
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ตรงนี้เลย
ที่กูบอกไงว่าตรงเนี้ยมันเห็นในบ้านเราเนี่ยหินก้อนเนี้ย
อ๋อขึ้นไปบนหินก้อนนี้เหรอ เราก็วางระเบิดบนหินก้อนนี้เลยจบ
เออเนี่ย
เออก็เดี๋ยววางมีตั้งหลายลูกวางรอบอ่ะ
เอ้ยใน
คลิกขวาเพื่อดู
นี้มันมีแค่เคมอเองอ๋อ
เคมอวางได้ปะ
เคมออะ
เฮ้ยใครอะ
เอ้ยเคมอมันต้องมีนี่ เคมอมันต้องมีเขาเรียกว่าอะไรวะ
เซนเซอร์เหรอ
เออ
อ่ะเดี๋ยวค่อยทำ
เอา anti personnel mine อ่ะขึ้นขึ้นตรงนี้แหละก้อนหินก้อนนี้แหละ
ไหน
อ่ะเดี๋ยวกูวางให้มึงมา arm แล้วก็ไอ้นี่เอง
ไหนวะปีมันอยู่ไหนวะ
นี่กูอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
อยู่บนก้อนหินอะ
ก้อนหินข้างหลังมึงอ่ะ
อยู่บนก้อนหิน
กูหนักกูเหนื่อย เฮ้ย
ตอนนี้ก็ยังยิงได้นะก้อนเนี้ย
อย่าอย่า เก็บปืนเลย มึงนี่
อันนี้มันฝังได้เปล่าวะไอ้มึงมาดูหน่อย
ฝังไม่ได้โอ้โหฝังไม่ได้ทำไงเนี่ยอย่า
ใครยิงแล้วเนี่ยแม่งเอ้ยระเบิดเลยเวเลย ไม่แล้วในกระเป๋ากูระเบิดเต็มเลยเดี๋ยวระเบิดระเบิด
ใครยิง
ดีนะกูเกิดแถวบ้านในสัญญาเนี่ยแม่งยิง
มันยิงทำไม ระเบิดก็น้อยอยู่แล้วยังยิงอีก โอ้ยชุด
ไอ้เหี้ยเสื้อ
ชุดพังหมดแล้วระเบิดโอ้โหชุดชุดเชิ้ตอ่ะ
เอ้ยมันซ่อมได้
เกียดส้ม โอ้อะไรของมันวะ <laughs> นี่กูฟาดแล้วถึงที่สลบสลบสลบ
เอ้ย โอ้โหเอาซะเรื่องสลบเลยไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน
กูว่าจอดที่เดิม ไปบอกร่างทรงร่างทรง
ลองส่งไปอ่ะไอ้อ้นเหรอ
เออ ป่วนพอพอไอ้เปรมอ่ะ น่าจะเป็นพี่น้องไอ้เปรมมากกว่า
เปลี่ยนไอ
เออทีมไอซ์เข้ากัน
เอ็มซอยเจ็ดไอ้สัตว์ มีชื่อมีชื่อด้วยไอ้เหี้ยบ้านโอ้โห ใครตั้งชื่อวะเอ็มซอยเจ็ดเนี่ย
มันตั้งให้ตัวเองก็ว่ามันอยู่ซอยเจ็ดไง
อ๋อ
มึงว่าจะมีคนน่ะตั้งชื่อตัวเอง อย่างนี้บอกว่าวะซอยเจ็ด แล้วแล้วชื่อชื่อมันในเกมอะไม่ได้ชื่อไม่ได้ชื่อเปรมซอยเจ็ดนะมันตั้งชื่อว่า พี เซเว่น Road คือไม่ใช่ซอยด้วยถนนจิเส้นเจ็ด โคตร โอ้ยโคตรกากอ่ะ
โอ้ย
โคตรติดของอ่ะ
เอ้ยประปูเขาไว้ไหนกันวะ อ๋อเจอแล้ว
หึ
เดี๋ยวนี้ก็ส่งมากุดไน
ใครวะ
เอาแน่สัญญา
สาวสาวที่ไหนวะ
พี่
หาย
อะไรอะ
สาวที่ไหนวะน่ะ
นะ ก้อนพังไม่ใช่เหรอเนี้ย เรามาชาร์จดูดิ
สัญญา
เสียบตรงนู้นไง
สัญญาหาย
สาวอื่นเฉย
เอาเสียบอะแดปเตอร์เก่า
เศร้าเลยกู
คนแบบนี้สัญญา
ก็ไม่ติดหน้าเคาน์เตอร์ที่ไม่ใช่ตรงตรงหัวเตียงอ่ะ ตรงนี้ไม่ลกไงตรงนี้โอ้โหจะทำกันตายอยู่แล้วไปเก็บตรงนู้นปัด เออไป
ยาให้ขี้บ่น
อะไรกันวะน่ะ <laughs> อะไรกันวะน่ะ
<laughs>
ไหนไอ้เปรมอยู่ไหนวะน่ะ
นี่กูเพิ่ง เพิ่งเคลียร์ตัว เคลียร์กระโปรงกระเป๋าอะไรจบไปอันเดียวเอง
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนยิงเฮ้ยโอ้ยช่วยด้วยโอ้ย ใครยิงกูวะ
ไหนวะไหนวะ
โอ้ยกูหลบก่อน กูโดนยิงโอ้ย
ไหนวะ
โอ้ยใครยิงกูละ ใครทีมกูวะไอ้เหี้ยเฟรมล่องหนไอ้เฟรมล่องหน
เอ้ยเอ้ยเหี้ยยิงวัวเลยไอ้เหี้ย
มันล่องหนน่ะ
แม่งกาดมั่วเลยสัตว์เอ้ย
โอ้ยกูจะตายแล้วโอ้โห
อุ้ยเหี้ยแม่งโดนกู
กูรู้แล้วใครยิงกู นั่นไง นั่นไง
อุ้ยเหี้ยแม่งมายิงกูตรงนี้แล้วเนี่ย เหรอวะ แม่งเอ้ย
ใช่ เหี้ย อืม
แมนเลยนะแมนเลยนะ ไหนเปรมซอยเจ็ดอยู่ไหน กูกินยาก่อน มึงโดนแน่ไอ้เปรมซอยเจ็ด
นี่ไม่มีเหี้ยแล้วฆ่ากันเองตอนนี้
อย่าอย่าอย่ากูยิงหมดนะอย่านะ อุ้ยเหี้ยแม่ง
ใครทำกูวะโอ้ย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 
เอ้ยเอ้ย
ไอ้เราหน
เอ้ยอย่าอย่า แม่งโหด
ไอ้เปรมอยู่ไหนวะนะ สัญญาแป๊บนึงอุ้ย
ใครตายวะน่ะ
กูขอฆ่าไอ้เปรมก่อนไม่ได้หรือไงวะ